สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณต่ายเดินทางมาจากที่ไหนครับ
เจียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เนาะ
เจ้า
อยากจะรู้ว่าก่อนที่คุณต่ายจะมาที่เนี้ยครั้งที่แล้วเนาะมามาครั้งที่แล้วครั้งแรกเนาะ
เจ้า เจ้า
ก่อนจะมาที่นี่นี่มันมีอาการจะไดครับ
ปวดแขนค่ะปวดอยู่
อ่า
ปวดตรงแถวนี้แล้วก็ปวดหลังนะคะเนาะ
ครับ อ่าปวดหลังครับ
ค่ะ แล้วปวดเอว
ครับ
เจ้า
แล้วก็ร้าวลงขาล่ะ
ค่ะ
ขาชาแล้วก็ครับ
ขาชา เท้าก็ชา
ขาชาเท้าชาเนาะเป็นมาเมินหรือยังครับ
เจ้า โอ้ เมินแล้วค่ะ
อ่ากี่ปีจำได้ก็ครับ
หลายปี โอ้หลายปีค่ะ เกินสามปีค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเราไปรักษาที่ไหนมาพ่องครับ
ไปหลายตี้ค่ะเนาะ
ครับ
ทุกอย่างที่เปิ้นว่าดีไปมาหมด
ก็ <laughs> ฝังเข็มกัวซา
ฝังเข็ม กัวซาไปหมดทุกอย่างค่ะ ย่ำขังกายภาพ
กายภาพเหรอ
โรงพยาบาล
อ๋อไปไปมาหมดนะครับ
เจ้า
แต่ว่ามันบ่ดีขึ้นล่ะ
ดีแป๊บเดียวแล้วก็พลิกมาเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ มันดีขึ้นบ่กี่บ่กี่วันล่ะ
ค่ะ บ่กี่วัน
อ๋อโอเคแล้วหลังจากมาที่นี่เดือนครั้งแรกนี่เดือนที่แล้วเนาะ
เจ้า
มีการเปลี่ยนแปลงก็ครับ
เจ้า บา บา บาชาแล้วค่ะ
อ๋อ
ดีขึ้น หลังจากทำไปครั้งแรกก็ดีขึ้นเยอะ
โอ้ครั้งแรกอาการช้าก็ดีขึ้นเลยเนาะ
เจ้า
โอ้โอเคครับแล้ววันนี้เขาก็เลยมาเนี่ยตีตีบาไหล
ค่ะ ค่ะ
ลงแขนต่อเนาะ
มาบาไหล่ลงแขนค่ะ
เพราะครั้งที่แล้วบาไหลลงแขนเฮามันตันได้ยากก้าครับ
เจ้า บะ บา บาตันได้ทำ
มาตันได้ยะเนาะยะเฉพาะสะโพกลงขา
ค่ะ
แล้วก็สะโพกลงขาก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นค่ะ
โอ้ดีเลย
ดีขึ้นขนาดเลย
<laughs> ตอนนี้เขาว่าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ้าร้อยนี่คือแปดสิบแล้วค่ะ
อ่า แปดสิบแล้วครับโหดีขนาดเลย
เจ้าเหลือแหมน้อยๆค่ะ
อ่าดีขนาดเลยครับอ่า
เจ้า
อ่าเดี๋ยวเราก็กลับไปบริหารเนาะ
เจ้า
บริหารแล้วก็ลองกดจุดกดเจ็บเพิ่มเนาะ
เจ้า
ครับแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บอาการทำสักครั้งสองครั้งครับ
ค่ะ
<laughs> พอใจการรักษาก็ครับ
ค่ะ พอใจค่ะ ต้องขอบคุณหมอเต้นักๆนะเจ้าเจ้า
ครับ <laughs> ยินดีครับ
เจ้า
แล้วปะกันเนอก
เจ้า
สวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ั บครับ